เป็นข่าวใหญ่ เดือดร้อนกันอีกแล้ว คนลาวจำนวน 4,000 คน ติดอยู่ในลิสต์ที่อเมริกาจะส่งกลับไป สปป.ลาว เพราะอาศัยอยู่ในอเมริกาแบบผิดกฎหมาย ສະບາຍດີ สวัสดีครับ ทักทายทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลาบ่าย 3 โมง ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับพี่น้อง ตอนนี้เดือดร้อนทั่วโลกนะฮะ ผมต้องบอกว่าทั่วโลก สำหรับคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในอเมริกาแบบผิดกฎหมาย กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ตื่นตระหนกกัน เพราะว่าเจ้าหน้าที่อเมริกานี่ทำงานกันอย่างหนัก เชิงรุก ต้องใช้คำว่าเชิงรุกนะครับ ล่าสุดตอนนี้กำลังพาดหัวข่าวในประเทศลาว แล้วก็มีลายลักษณ์อักษรนะครับ ในอเมริกาด้วยนะครับ ทุกคนอยู่ในลิสต์ คนลาว 4,000 คนจะต้องถูกส่งกลับไป สปป.ลาว อันนี้คือต้องชี้แจงนะครับทุกคน ต้องชี้แจงว่าพวกคอมมิวนิสต์ลาวอย่าไปประโคมข่าวในรูปแบบบิดเบือนหรือว่าขู่นะครับ คนลาวที่จะถูกส่งกลับไม่ใช่ลาวอพยพนะ ไม่ใช่ลาวอพยพ หรือว่าลาวกลุ่มผู้ลี้ภัยการเมือง ไม่ได้เกี่ยวกันครับ คนลาวที่อยู่ในลิสต์ 4,000 คนเนี่ย คนที่ไปแบบวีซ่า 6 เดือน 3 เดือน ไปเยี่ยมญาติ แต่แอบไปทำงานนะครับ แอบไปทำงาน รัฐบาลอเมริกา เจ้าหน้าที่อเมริกาเขารู้ เพราะทุกวันนี้วีซ่า 6 เดือนเข้าไปในอเมริกา แอบทำงานรับเงินสดเยอะแยะมากมาย บางทีก็เป็นธุรกิจของญาติตัวเอง นี่อเมริกาเขาตรวจสอบได้ เขารู้ เขามีคนร้องเรียนนะครับ เหมือนในแคนาดาครับ วีซ่า 6 เดือน แต่มาทำงานร้านอาหารของญาติตัวเอง อันนี้ผิดกฎหมายนะครับทุกคน ไม่ได้อนุญาตนะครับ เพราะฉะนั้นคือไม่เฉพาะลาวนะครับทุกคน มีหลายๆ ชาติที่อเมริกา ตอนนี้เขากำลังจะส่งกลับนะครับ เจ้าหน้าที่ในอเมริกาเขาบุกโรงงานด้วยช่วงนี้ ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อเมริกา ผมกล้าพูดเลยนะครับ ประเภทแบบว่าไล่จับต่างด้าวผิดกฎหมายในอเมริกาไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยเห็นจริงๆ ช่วงโดนัลด์ ทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย โหดมากนะครับผม โหดมาก บอกไว้ก่อน อยากเห็นเมืองไทยทำแบบนี้เหมือนกันนะ ผิดกฎหมายส่งกลับ 4,000 คน 8,000 คนส่งเลย จะไปอยู่ไหนก็อยู่นะครับ ประเทศไทยก็น่าจะเป็นเหมือนกันในอนาคตนะ ถ้ายังต่างด้าวผิดกฎหมายเยอะแยะมากมายนะครับ เข้าไปในประเทศไทย มันอาจจะทำให้คนไทยนี่ตกการตกงาน หรือแย่งอาชีพคนไทยอย่างที่ทุกวันนี้เห็นถูกจับนะฮะ ตามท้องถนน ตามสีลม สาทร ฟุตบาท ขายผลไม้ ขายก๋วยตุงก๋วยเตี๋ยว ส้มตำเนี่ยผิดกฎหมาย ส่งกลับ อเมริกาตอนนี้เขาเอาจริงจังครับทุกคน ต้องยอมรับเขานะครับว่าทรัมป์ขึ้นมาเนี่ย America First ก็ต้องยอมรับเขาจริงๆ เขาให้ประโยชน์ตั้งแต่คนอเมริกาเท่านั้น มันไม่เหมือนยุคโจไบเดนนะครับทุกคน ยุคโจไบเดนเนี่ย ลูกคนต่างด้าวคลอดในอเมริกา พ่อแม่เข้ามาผิดกฎหมาย ไม่มีซิติเซนก็แล้วแต่ ลูกได้สัญชาติโดยอัตโนมัติ แต่โดนัลด์ทรัมป์เขาไม่ให้ครับ เขาไม่ให้เลย ไม่ให้แล้วยังไม่พอนะ พ่อแม่ถ้าผิดกฎหมายส่งกลับ ถ้าประเทศไหนต้นทางที่เขาจะส่งกลับไป คุณมาจากไหน คุณมาจากลาว คุณมาจากไหน เม็กซิโก คุณมาจากไหน โคลัมเบีย ถ้าเขาจะส่งไปประเทศนั้นปฏิเสธไม่รับครับ ขึ้นภาษี ทรัมป์ทำแบบนี้ ขึ้นภาษีคุณนะครับ คว่ำบาตรคุณ คุณจะต้องรับ คนประเทศนี้ต้องรับกลับไป เขาไม่อยากให้มาสร้างความเดือดร้อนในอเมริกาเขานะครับ อันนี้นี่คือต้องแยกกันนะครับ หลายๆ คนนะครับ เพื่อนผมเนี่ยอยู่ในอเมริกาตอนนี้ก็โทรมา บอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน ตอนนี้ก็ต้องรีบรีบจดทะเบียน เพราะว่าคบกับผู้หญิง ไม่งั้น เพราะว่ามันไม่มีเบอร์ มันไม่มีบัตร ไม่มีเบอร์อะไรเลย work permit ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับทุกคน สำหรับผู้ที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย แล้วอเมริกาเขาอย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ตอนนี้นะ ใครที่เข้ามาเมืองผิดกฎหมายปุ๊บ แบล็คลิสต์ เข้ามาอเมริกาอีกไม่ได้ หนักไปกว่าเดิมอีก กฎหมายในอเมริกาเขา ไม่ใช่ว่าส่งกลับมาแล้วทำหนังสือมาใหม่ไม่ได้ มันจะอยู่ในลิสต์ มันจะมีกำหนดว่า 5 ปีค่อยเข้ามาได้ 10 ปีค่อยเข้ามาได้ หรือหนักไปกว่านั้นนะครับ ตลอดชีวิต มันมีอยู่ 3 ออปชันนะครับ เหมือนที่ประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ใครที่ทำผิดกฎหมายในเมืองไทยนะครับ มันก็จะมีกำหนดนะครับ ที่เมืองไทย ต่างชาติที่ทำผิดกฎหมายในเมืองไทยนี่ ออกไป บางคนก็ 5 ปีค่อยเข้ามาไทยได้ บางคนก็ 10 ปี บางคนก็ตลอดชีวิต แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ข้อหานะครับ อันนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องการทำผิดกฎหมายนะ เพราะฉะนั้นคือไม่ใช่เฉพาะแต่ลาวที่กำลังจะถูกส่งกลับ 4,000 คนที่อยู่ในลิสต์นะ ทั่วโลก เพราะว่าทรัมป์มันขึ้นมาเป็นผู้นำ มันก็บอกแล้วว่ามีจำนวน 13 ล้านคน ที่อาศัยอยู่ในอเมริกาแบบผิดกฎหมายนี่ 13 ล้านคน ไม่ใช่น้อยๆ นะ 13 ล้านคนผมว่าเยอะ เยอะกว่าแรงงานพม่าที่อยู่ในเมืองไทย แรงงานพม่าในเมืองไทยก็สักประมาณ 8-9 ล้านคน ทั้งผิดกฎหมายทั้งถูกกฎหมายนะ จำนวน 13 ล้านคนนี่มากกว่าประชากรลาวทั้งประเทศ เมื่อก่อนอเมริกามันรับหมดไง รับหมด ใครเข้ามามันรับ รับ รับ ขอให้เข้ามาได้ ทั้งคนจงคนจีนเนี่ยลงทุนบินไปที่เม็กซิโกเนอะ เพื่อจะเข้าไปในอเมริกา ไนจีเรีย หลายทั่วโลก ทุกคนก็อยากไปอเมริกา เพราะว่าอเมริกามันเป็นประเทศแห่งโอกาส ใครได้ไปอยู่ในอเมริกาแล้วมันก็การงานไม่ต้องพูดถึงนะครับ แค่ล้างถ้วยล้างจานก็สามารถได้วันละเป็นหมื่นบาท วันละ 7-8,000 บาทแล้วนะครับ เพราะว่าค่าแรงมันแพง ทุกคนก็อยากไป ประชากรมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ อาชญากรรมต่างๆ มันก็เพิ่มขึ้น แต่นับจากนี้นะครับ โดนัลด์ ทรัมป์เขาจะคลีนนะครับ คลีนอเมริกานะครับ ล้างให้สะอาด เริ่มต้นใหม่นะครับ สำหรับผู้อพยพก็ซวยไปนำบัดนี้ครับพี่น้อง เดือดร้อน มันบ่อภัยเลยเด้ มันบ่เอาเลยนะครับ รัฐบาลอเมริกาชุดนี้มันไม่เอาเลย ถ้าคุณไม่พอใจอเมริกา คุณก็ออกจากอเมริกาไป มันบอก มันไม่สน คุณเก็บกระเป๋าไปเลยนะฮะ ทรัมป์มันก็พูดตลอดเนาะนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ สบายดี สวัสดีครับ